เฮ้ย เอ้ยรถเป็นไร
เป็นไรอะพี่
เป็นไรวะรถมันฮะ
ไอ้รถไม่เป็นอะไรหรอกแต่กางเกงพี่กำลังจะเป็น
อ้าวเฮ้ย
แล้วมาเสียอะไรแถวนี้แถวนี้ก็ผีดุจะตาย
ประจำเลยรถต้องมาเสียอยู่ที่สพตโพแก้วอีกแล้วทุก
มันเป็นอะไรล่ะพี่รถพี่เนี่ย
เดี๋ยวก่อนลองสตาร์ทดูทีก่อน
พี่
จง รถสตาร์ทไม่ติดเลยเหรอ
เออทำไมไม่ใช้ แอล ทู ที ล่ะ
เฮ้ย
พี่รีบซ่อมเลยเนี่ยแถวนี้ผีดุจะตายแต่ผมพอเป็นมั่ง เรื่องเครื่องยนต์พี่ถอยนิดนึง
เฮ้ยดูสิ
ลองสตาร์ทใหม่ดิ
เอ
เห็นไหม
อเป็นเพราะกระจกไม่หันเข้าหากันนี่หว่า
ต้องอย่างนี้ เดี๋ยวลองหันเข้านะ เห็นไหม
นั่น มึงคิดว่ากูโง่ ฮะไอ้บ้า
แหมพี่ก็ช่วยผมด้วยเมื่อกี้พี่ก็กดตัวนี้ดับ พี่
อะไร
พอพอพอพี่
เฮ้ย
อ่า
คนจะดูรถมันมันไปติดอยู่เนี่ยมึงไปของมึงวะกูกลัวแล้วไม่เข้าท่าเลยเนี่ย
เจอ เจอ เจอแวว เออผีหัวขาด พี่เข้าไปดูสิ เฮ้ย
กลัวไม่เข้าเรื่อง กลัวไม่เข้าเรื่องมันอยู่ที่จิตอยู่ที่จิตเนี่ย เฮ้ย
เกลียดกางเกงมันมากเลย
นั่น ไอ้หนู คนเมาคนเมา ไอ้หนู
นี่ โอ้ยบ้า
อะไร
มากลัวอะไรคนเมาให้กลัวผี
เคยเคยเจอแล้วคนเมาเคยอ้วกใส่หน้าพี่มาแล้ว
มีอะไรอ่ะพี่
โอ้ย
กินเหล้าสุภาพป่ะพี่
ฮะ
กินเหล้าสุภาพป่ะ
กินกินเหล้าสุภาพ
อะไรนะ
เหล้าจ๋า
แล้ว เหล้าจ๋า
เฮ้ยเข้าไปข้างในนู่น
ไอ้นี่เมาเหมือนจริงเลย พี่ มา ควันขึ้น หรือว่าผี
น้ำมันก็ไม่หมดนี่หว่า น้ำมันไม่หมดมันเป็นอะไรวะ หรือว่าหัวเทียนบอดวะ ใครวะเนี่ย
ลุงยังไม่ตาย
อ้าว ลุงเป็นไร
ไม่สบาย
ลุงชื่ออะไรเนี่ย
ลุงคงลูก
นามสกุลอะไรอ่ะ
ลุงคงไม่รอด
นัดกันโทรนัดกัน
เฮ้ย ถ้าเล่นอย่างเงี้ยกูก็ตายเลย
พี่ไม่ว่างอ่ะพี่ไปกำกับหนังผมเลยโทรนัดมุกไปซ้อมกันที่บ้าน
อ๋อ
พอจะมียาไหมลูก
ยาอะไรอ่ะ
เอา
ยาจะกินเนี่ยลุงรู้สึกว่าเพลียเพลีย
แล้วลุงเพี้ยเพียแล้วอาการลุงเป็นไง
อาการตอแต่
บอกเพจดีมึงเล่นเอาเขาเล่นหมดเลย หาของตัวเองมาเล่นสิเออ
เอาก็นี่อาการของลุงนะลุงจะไปหาหมอก็ไม่ได้ลูกเอ้ย
อ้าวทำไมอ่ะ
คุณแม่ขอร้อง
เอาไง
เนี่ยคิดคิดมาเองเลยเนี่ย
แล้วเอาของน้องสายมาเล่นด้วย
เอาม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 าไม่อ่ะ
ฮะ อะไรนะ
เอาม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 า
โอ้เอาไอ้สายยันมาเล่นอีกแล้ว พวกนี้ชอบจำมุกคนอื่นมาเล่นต้องเอาลูกคิดสดๆเลย
เหรอ
ไปเอ๊ะมันเป็นอะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
แล้วจะบอกชูศรี
อ้าว
มึงเอาท่าเต้นชูศรีมา
เอียง
เออ
ถ้าจะไปก็อย่าช้าไปกัน
เฮ้ย โอ้โหเอาของไอ้หนูมาเล่นอีกแล้ว
เออ
พอแล้วพอแล้วอย่าเล่นอย่าเล่นเงียบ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 
ไม่เอานะ
แล้วที่วิ่งหนีลุงอะคิดว่าลุงเป็นผีเหรอ
ก็ใช่อะดิไอ้นี่มันคนกลัวผีอยู่แล้ว
ผีเนี่ย
คนเราอะนะง่ายๆถ้าจะรู้ว่าผีหรือคนเราจับตัวลูกถ้าตัวเย็นอะผี
เหรอลุง
นี่จับดู
อ้าวนี่ลุงตัวอุ่นนี่
เห็นไหมอุ่นเออ เอออุ่นอุ่น นี่ก็อุ่น
อุ่น
แต่คนหมดเลย
คน
อ้าวถอยลูกถอยแล้ว
เฮ้ย
มันตายนานแล้วลูกตัวนี่เย็นเจี๊ยบเลยลูกเอ้ย
ไอ้บ้า
มันเป็นเหล็ก
เหล็กมันก็ต้องเย็นนะนี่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 ไปไปลงลงลงไปเดี๋ยวผมจะพาไป
ก็ตาย ไปไงตำรวจห้ามซ้อนสาม
เอ้าทำไมห้ามซ้อมสามวะ
เราก็แค่ซ้อนสองพอลูกเอ้ย
เอาสองได้ยังไงอะเบาะมันมีแค่นี้เองตูดหนูก็นั่งไปหมดแล้ว
นั่งได้ลูกนั่งได้
เอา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 ลุงพูดสงสารลุงเขาเดี๋ยวไอ้จงเดี๋ยวพี่ขับเอง เดี๋ยวขับเองนะขับเองขึ้นเลยขึ้นเลยลุง
อืม
ลุงลุงลุง
อย่าให้ฮะ
สตาร์ทให้ผมหน่อยลุง สตาร์ท
ตรงไหนเล่า
ลุงลุง งั้นลุงไม่ตั้งแล้วแต่ผมสตาร์ทเอง
เออ
ผมสตาร์ทเอง
เฮ้ย ถ้ามันลำบากมากก็อย่าไป
ไป ขึ้นเลยลุง
ไปไปลูกเอ้ยค่อยๆไปลูก
พี่
อ้าวเฮ้ย ลุง
อะไรวะ
ลุง เฮ้ยไอ้น้อง ว่าเราติดคุกแน่นอนเลย ลุงตกรถนะเมื่อกี้เนี่ย ลุง
มึงกล้าสาบานว่ามึงไม่เห็นลุง
ลุงลงมา
ลงลงลูกลงลง
เออ
โอ้ย
รถคงไปไม่ไหวแล้วมั้งลุงไปหาหมอไม่ไหวแล้วอ้าวเฮ้ย
นี่อะไรโรงแรม
โรงแรมนี่วะโรงแรมเปิดเปล่าวะ
ถ้าเปิดมันก็ต้องเปิดประตูอะไรนี่มันปิดอยู่
เลยไปเที่ยวห้าง
โรงแรมไม่ใช่ห้างลูกเอ้ย
เลยไปเที่ยวห้าง
เล่นได้เนี่ย
เล่นได้
แต่ขออันหนึ่งนะ
อ่ะ
เอาแบบห้างใช่ไหม
แบบห้าง
เอาแบบห้างเลยนะเอาแบบห้างนะเอาแบบห้างเลยนะ ท่านผู้โดยสารที่จะเดินทางไปเชียงใหม่ อันนี้อันนี้ไม่ได้เตรียมเลยเล่นสดๆเลย
เล่นสดๆเลย
สดๆเลยไม่มีนัดกันเลย
เออดี
อ้าว
ไอ้นี่นะ
โอ้ โอ้ขอบใจมากลุง
ลุงไม่รู้เลย
เป็นไรเนี่ย
โอ้โหนี่
เป็นไรอ่ะ
ไฟช็อต นี่โอ้โหนี่ลุงช่วยถูกวิธีเนี่ย
ไฟช็อตทำไมต้องโดดถีบด้วยเหรอ
ต้องถีบ
นี่รู้ใช่ไหมลูก
ถ้าไม่ถีบก็ต้องเอาผ้าหรือเอาไม้ไผ่หรือเอาไม้ไม้แห้งๆมากระทุ้ง
นี่มันหาผ้าไม่ทันนี่ถ้า
โอ้ลุงนี่เก่งมาก
โอ้ยลุงขอบคุณมากเลยลุง
มาสองคนไม่เป็นไรลูกเอ้ย
เก่งมากเลยลุงอ่ะ
นี่ลุงโอ้ยลุงรู้รู้รู้หลักเลยเนี่ย
เออแล้วเวลาฝนตกเลยจะกงกดอะไรจะต้องดูว่ามันเปียกหรือเปล่าลูก
นี่เลยนี่
เก่งมากเลยลุงเนี่ย
เป็นวิทยาทานเลยเนี่ย
เออ
ลุงกดยัง
ลุงยังไม่ได้กดเลยลูกเอ้ย
นี่ผมกลัวลุงกดเลยผมกลัวลุงกดเลยดิ
กลัวลุงกดแต่กลัวกลัวมึงถีบ
ไม่ถีบแล้วเมื่อกี้เขาถีบไปแล้ว
ช็อตแล้วไม่ช็อตแล้ว
มีใครอยู่ไหมเนี่ย
ควันอะไร
เอ๊ะ ไม่มีคนอยู่เลยอ่ะ ฮะ ไม่ไปไหนกันหรอก รู้แล้วว่าประตูปิดอยู่จะลองกดดู
ผีเหรอผี
ผีเหรอ
ผี ผีปะเนี่ย
ตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ย
เนี่ยผี
โอ้ยพี่ตีผีตายเลย
บ้าไงเนี่ย นี่ไม่ใช่ผี
อะไรอ่ะ
ลุงนี่มากับเราไง
เนี่ยเป็นผี เฮ้ยมึงยืนไกลๆกันหน่อย
ทำไม
เหมือนสี่แยกไฟแดง มาทั้งเขียวทั้งเหลืองทั้งแดงเลย อุ้ยตายเงี้ยเลยตายโหงด้วยเนี่ย
ฮะ
เฮ้ย
ถ้าไม่ใช่ผีถ้าเป็นคนตายโหงเลยเนี่ย
ทำไมรู้ว่าตายโหง
โห โห
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอเนี่ยตายหง
อ่ะ
แล้วถ้าเกิดตายท้องกลมอ่ะ
โหง
เฮ้ย
โหง
ตายแล้ว
ตายแล้วแล้วพวกเองสองคนฆ่าเขาด้วย
โอ้ยไม่รู้เรื่องเลย
น่ากลัว
เฮ้ย ได้ได้ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะไว้ที่หลัง
เฮ้ย นี่นะเว้ย ที่ตรงนี้นะ
โรงแรมพี่
มันจาคีรีแกรน
ผีดุเหรอ ไอ้นี่มันช่วยอะไรได้เนี่ย มันช่วยอะไรได้ไหม
เขาเรียกว่า acting การแสดง เฮ้ย
หนูทำงานที่นี่พี่แต่ที่นี่เขาบอกข่าวลือผีดุมากเลย
เมื่อยี่สิบปีก่อนเนี่ย มีผู้หญิงไหม
มี
ชัดเลยนี่พี่ชายเคยเล่าให้ฟังไว้จงไว้
อุ้ยพี่รู้เหรอ
เออผัวหนีไปไปติดเมียน้อยแล้วมาผูกคอตาย
โอ้จริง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 ได้ยินข่าวมาพี่
แล้ววิญญาณ วิญญาณวนเวียนอยู่ในโรงแรม
อุ้ย
ผีเหรอ
โอ้ยเนี่ย คนที่พักโรงแรมอ่ะโดนหลอกทุกคนเลย
พอแล้วพอ
ตอนแรกตอนแรกไม่
กลัวเหรอ
กลัว
ตอนแรกไม่เชื่อเว้ย
กลัวพอแล้ว
พี่ชายเว้ยพี่ชาย้
พอแล ว
พอแล้วพี่คนเขากลัว
อย่าหนีนะ
มึงกูอู้บอกเฮ้ยมาบีบคอบีบ
พอ
โอ้ย
พอแล้ว
ตรงตรง นี่เลย เออมาเล่ามั่ง
พี่คนนี้ก็รู้เหรอพี่ประวัติที่นี่
แม่ก็อย่างที่พี่เล่าให้ฟังนั่นแหละ
นั่นหรอก็พี่เราเหมือนกันแหละ
เออเล่าเล่าเถอะ
ทำไมพี่รู้ประวัติที่นี่เดี๋ยวหนูมาทำงานดิ
อ่าหลายร้อยปีแล้วอันนี้ตำนานที่เขาเล่ากันมา
เหรอ
ผู้หลักผู้ใหญ่เขาเล่ามานะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่ามีเต่ากับกระต่ายนะอ่ามาพักอยู่โรงแรมนี้ และเต่าตัวนี้พูดได้ เป็นเพื่อนซี้กับกระต่าย
เหรอ
กระต่ายถามเต่าเอ๊ะวันนี้จะนอนที่นี่ไหมกระต่ายบอกเอ้างั้นเราก็ต้องนอนที่นี่สิอันนี้โบราณเขาเล่านะ
โบราณเขาเล่าอะดิ ทำไมเต่ากระต่ายพูดได้ด้วย
โอ้ เต่าไม่กินผักบุ้งด้วย
มาพักโรงแรม
เต่ากินข้าวผัดเมกัน
มึงทำไมไม่เล่าเรื่องสยองสยอง มึงไปเล่าเรื่องตลกมึงขำมึงก็ขำไปเนี่ยมึงเล่าเรื่องตลกนี่มึงเข้าไปก่อนนั่นนี่ นี่นะ ที่ตรงนี้ มันเป็นเฮ้ย ที่ตรงนี้มันเป็นป่าดงดิบ
ป่าดงดิบไม่สุกเลยเหรอ
ใช่ เสือสมิงเว้ยเสือสมิงปั๊บปู่ผมเห็นปู่เห็นบอกมองจ้องเลยจ้องเสือสมิงเสือสมิงมันก็จ้องจ้องจ้องเฮ้ยได้ผลไหม
ถ้าจ้องแล้วมันหยุดไหม
จ้องหยุดเลยเสือสมิงหยุดเลยปู่ปู่จ้องเลย
เฮ้ยดีไหม
ตาต้องตา
เออจ่าต้องตาแป๊บเดียวแค่นั้นแหละ
เสือสมิงวิ่งเลย
ตาปู่กูหายไป เสือสมิงชอบกินตา ตอนนี้
เฮ้ย
ตอนนี้ปู่กูตาบอดสองข้างแล้ว เสือสมิงมันกินแต่ว่ายังมีชีวิตอยู่
แล้วจะไปเอาใครมาช่วยเราเนี่ย
น้องของปู่แต่มีศักดิ์เป็นปู่
โอ้ญาติมึงเยอะเนาะ
เดี๋ยวเอามาปราบผีพวกนี้เอามาปราบผีเลย
เอามาปราบผีที่โรงแรม
อุ้ยหนูไปด้วยพี่
อะไรนะ
ไปด้วย
ทำไมอะ
อุ้ยหนูกลัวหนูเล็กคนเดียว
ก็ไปด้วยกันจะอยู่ได้ไงอะ
ไปไปหาปู่ไปหาปู่
หนูกลัวผีดิ
มาแล้วมาแล้วลูกมาแล้ว โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ใจคอพวกมึงอาจจะดูกันอย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย ทำอะไรมั่งสิ
อ๋อได้ได้ได้
โอ้ได้นะ
เดี๋ยว
สามสามสาม สองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
มึงเล่นเท่าไหร่เนี่ย
เอาให้ทำไงเนี่ย
ปูนี่ปูไง
อ้าว
ก็จะให้ทำยังไงเนี่ย
ห้ามมาห้ามหน่อยลูก
อ๋อให้ห้ามอ่ะ
อ๋อห้ามทำปู่ทำไมวะเนี่ย
อย่าให้เปิดอีกนะอย่าเปิดอีกนะไอ้บ้านหมอผีอะไรเนี่ยอย่าเปิดอีกนะ
เอาทำไมน้อง
ครับ หลอกลวงนี่หลอกลวงประชาชน
เอานี่ไม่ใช่เสือจริงเหรอเนี่ย
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
เอาแล้วพี่มาทำอะไรแถวนี้พี่อยู่ไหนครับพี่
จริงผมอยู่ศรีราชา
ศรีราชาอ๋อ
นี่นามบัตรผมครับ
ตามบัตร
ตัวที่ห้าตัวที่ห้าพี่
ตัวที่ห้า
ตัวที่ห้า
ของเรนบัตรคือตัวที่ห้า
ครับผม
เอ๊ะคุณโกหกผมเปล่า
จริงๆจริง
นี่ มันมีกี่ตัวครับเนี่ย
อ่ามีสิบเอ็ดตัวครับพี่
เฮ้ย คุณนี่มาโกหกผมเปล่าเขาบอกว่าเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้นี่สิบเอ็ดตัวมันอยู่กันได้ไงคุณ
สิบเอ็ดตัวอยู่ด้วยกันได้แต่พี่กับผมอยู่ด้วยกัน
เฮ้ยเฮ้ย เออเดี๋ยวว่างโทรไป
กู
เอาอะไรลูกเอ้ย
คืองี้นะ
อืม
สองคนนี้ที่โรงแรมนะผีดุเลยอยากหาอะไรให้ปู่ไปป้องกันตัวหน่อย
ให้ปู่ช่วยหน่อย
นี่แสดงว่าผีตามรังควานอ้าวอ้าวตะกรุดลูกเอ้ย เข้าปากลูก
นี่ปู่ เอาอะไรที่มันมาเอาถึงมือเลยเอาเข้าปากก่อนนี่
เออ
เอาเข้าปากได้ไง
เอาให้ถึงมือก็เลย
ตะกรุดนี่ปลุกเสกยังคะ
ปลุกแล้วแต่มันไม่ยอมตื่นลูกเอ้ย เอากุมารทองไปแล้วกันลูกเอ้ย
แล้วช่วยอะไรได้อ่ะ
อ้าวกุมารทองเนี่ยจะดูแลแทนเรามีผีมีสางเนี่ยกุมารทองก็จะมาบอกมากล่าวก่อน
โอ้กุมารทองยุคไหนเนี่ยใส่รีวายด้วย
จะเชื่อหรือไม่เชื่อดูกุมารทองลูกเอ้ย
มันทำอะไรได้อะ
อ้าว เออ
ใครเล่นตุ๊กตาวะ
เออ
ขออนุญาตยัง
เอา เห็นวาง เห็นวาง
เฮ้ยนี่คือไข่หลอกลวงเลยเนี่ยเข้าไข่หลอกลวงเนี่ยศักดิ์สิทธิ์จริงวะเนี่ยปู่เนี่ย
เอ้ยไปเล่นลูกอันนี้น้ำกรดนะลูกเอ้ย น้ำกรดจริงๆเห็นไหมลูก
โอ้ย
เห็นไหม
เฮ้ย
อันนี้มัน
กินกินนี้
เฮ้ยน้ำ
ลองสิ
อุ้ย
เฮ้ยน้ำน้ำกรดนะเนี่ยเฮ้ยลองลองของเนี่ย
มือ
เอามือมาดิ
ลาไปเลยลูก
เฮ้ย
ร้อนลูกแต่ว่า
ไม่เป็นไรอ่ะเนี่ย
อ่ะเห็นไหมล่ะของจริงลูกเอ้ย
เฮ้ย
เออ เป็นไงลูก เห็นไหม
ลองของเนี่ยนี่ลองของเนี่ยนี่โดนเนี่ยโดนแล้วเนี่ยลองของเนี่ย
เออ กลิ่นเปรี้ยวออกไหมลูก
นี่โกหกนี่ใส่อีโนย ใช่ไหมเนี่ย
ทำไมหยาบคายอย่างนั้นลูกเอ้ย
หยาบคายอะไร
คุณโน
หลอกลวงประชาชนเนี่ย แก๊งเดียวกันเปล่า ล็อกตัวเลย
เอาละสิครับคุณผู้ชม คุณเท่งถูกจับได้ว่าเป็นแก๊งต้มตุ๋นครับ
ไม่ล็อกอะไรเนี่ย
จับล็อก
อย่างนี้ก็ต้องมีการลงโทษกันตามธรรมเนียม
ปิดตามันไว้
โอ้ยไม่ต้องปิดแล้วขอเห็นเถอะ
ไปดูกันสิว่าจะมีการลงโทษอย่างไร
ขอเห็นโหน่ง ดาว พี่ขอเห็นดีกว่าโหน่งเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่มีการปิดตาด้วยครับ
ขอดูหน่อยได้ไหม
แค่นี้ก็วิ่งกระเจิงแล้วครับแม่เห็นได้ชัดว่ากลัวจนหน้าเสียเลยคุณเท่ง
เหมือนจริง
อ่ะปรบมือด้วยครับ
ได้แล้ว
เอาละ พร้อม ไปเร็วลงเร็วเอาเลยครับลงเลยครับแม่หมายได้ครับหมายได้ครับลงมาเร็วเร็วเร็ว เอาละครับนิดเดียวนิดเดียวไปเวลาดีครับเวลาดีเก้าเลยเก้าเลยเก้าเอกเอกเอกเร็วไปแล้วครับไปแล้วครับเร็วเร็วเร็วดัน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 ไปเลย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 เร็วโค้ง เร็ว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 ดันเลยดัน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  ปั๊บเร็วเร็วเร็วไปตีเข้ามาเข้าเก้าเก้าขึ้นไปแล้วครับ ปั๊บปั๊บไปแล้วครับนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวดัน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 โอ้โห ไม้ขาอย่างเดียว เร็ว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 ไม้ขาอย่างเดียวเร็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 ว เวลา เวลาเร็วเร็ว เร็ว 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 เร็ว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  เร็ว